คนที่เกิดวันอังคารห้ามเลื่อนผ่านนะคะ สัปดาห์นี้เรื่องงาน เรื่องเงิน สุขภาพและความรักค่อนข้างมีปัญหานะคะ แนะนำว่าให้ดูคลิปแบบต้นจนจบนะคะ เพราะท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมรับมือหากมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะ ถ้าเรื่องไหนดีน้อมรับไปด้วยนะคะ ดวงคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ 15 ถึง 21 กันยายน 2567 นะคะ ในเรื่องงานค่ะได้ไพ่3ใบนี้นะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ เรื่องงานอาจจะมีปัญหาแบบกระทันหันเร่งด่วนขึ้นมาทันทีนะคะทำให้เครียดค่ะ ถ้าอันไหนแก้ไม่ได้นะคะ ก็อาจจะต้องปล่อยไปนะคะ แต่ถ้า คนไหนที่ต้องการเปลี่ยนงานนะคะ ลองพิจารณาดูดีๆนะคะ เพราะคุณอยากจะเป็นอิสระ อยากจะสบายใจใช่ไหมคะ ถึงเลือกที่จะลาออกจากงาน หรือเลือกที่จะเปลี่ยนงานค่ะ ช่วงนี้ค่อนข้างเครียดค่ะกับเรื่องงาน เพราะว่าดวงค่อนข้างตก ทำอะไรก็ผิดพลาด ทำอะไรก็ล้มเหลว แล้วก็เครียดมากๆเลยค่ะ ทำอะไรให้มีสตินะคะ การเงินนะคะได้ไพ่3ใบนี้ค่ะ เรื่องการเงินนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องที่ต้องใช้เงินเร่งด่วนกระทันหัน แล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมคะ สัปดาห์นี้นะคะอาจจะต้องวนเวียนกับวิธีการแก้ปัญหาเดิมๆ อาจจะต้องไปทำเรื่องกู้เงิน หรืออาจจะต้องโทรไปขอยืมเงินใครนะคะ การเงินนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีปัญหากับเพื่อนกับหุ้นส่วนหรือคนในครอบครัวนะคะ อาจจะเกิดจากปัญหาที่ไม่ค่อยเข้าใจตรงกันนะคะ ไม่ลงรอยกันขัดแย้งกันนะคะ สุขภาพนะคะได้ไพ่3ใบนี้นะคะ ในเรื่องสุขภาพนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีอาการปวดข้อมือนะคะ สัปดาห์นี้ก็เป็นมากขึ้นนะคะ ควรไปพบแพทย์นะคะ แล้วก็อาจจะมีการเจ็บคอกรดไหลย้อนเกิดขึ้นนะคะ ความรักนะคะได้ไพ่3ใบนี้นะคะ ในเรื่องความรักนะคะ คุณต้องค่อนข้างอดทนให้มากๆนะคะ แต่บางครั้งความรัก อาจจะต้องมีการเสียสละนะคะ ให้คุณเป็นคนตัดสินใจค่ะ เพราะคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ และก็การตัดสินใจไม่ค่อยผิดพลาดนะคะ แนะนำนะคะว่าให้ทำบุญนะคะ ถวายเทียนให้วัดนะคะ ไปทำบุญนะคะ แล้วก็บริจาคเงินให้กับมูลที่เด็ก บริจาคเงินให้กับมูลที่สัตว์จรจัดนะคะ ปล่อยนกนะคะ แล้วก็สวดมนต์นั่งสมาธิก่อนนอนค่ะ บริจาคหลอดไฟให้ทางสาธารณะนะคะ ถ้าผ่านสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือศาลเจ้าให้ไปทำความเคารพนะคะ อย่าลบหลู่เด็ดขาดนะคะ ถ้าคุณลบหลู่นะคะ ให้รีบไปขอขมาท่านนะคะ เพื่อเสริมดวงของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ขอให้โชคดีสุขภาพแข็งแรงค่ะ